น้อยเราจะไปเที่ยวขอนแก่นเราจะไปเมืองขอนแก่นเราจะไปเมืองขอนแก่น ลูกผู้ไหนนี่ ลูกอะไร ลูกพ่อ พ่อชื่ออะไรนี่ โอ้ยใช่ลูกพ่อไหมเนี่ยคือไม่เห็นหน้านะเห็นหน้า คือไม่เห็นหน้าเห็นตานานแล้วนี่ อะไรจะนั่งบอก เดี๋ยวเด้อ โอ้ยลูกไข่ก็ได้ สีนั่งกระเป๋าเบื้องหน้านี่ดิ ตาคือนางเก่งเหรอวะ โอ้เก่งแต่วะแทน โอเคยัง จ้าสวยสิยังจ้าสวยก่อนสวัสดีค่ะ โอ้ยวันนี้จะไปหาพ่อนะคะจะไปนอนกับพ่อศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ ใช่ไหม หนูชื่อน้องอะไร
นาริตะ
น้องไฮโล
เย้
<laughs> น้องปอกเด้งหรือเปล่านี่ น้องอะไรน้องนาริตะ
นาริตะ
โอเค ตอนนี้อยู่สนามบินแล้วนะครับเราจะเดินทางไปขึ้นเครื่องนะครับไปขอนแก่นเราไปเที่ยวเมืองขอนแก่น ไปห้อง โอ้ยลูกข่อยกระได อุ้ยตายลูกกู <laughs> อะไรนะ อะไรนะ
วิ่ง
วิ่งไปกันเลย
ไม่รู้ไม่รู้วิ่งเลย เฮ้ยไม่เห็นจะวิ่งเลย
ลมเด้
เป็นไร
ต่อคิวเหมือนเดิม
เยอะมาก
อ้าวมาแล้ว
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีบินก่อนจ้าสวยจ้า
อ๋อ
เฮ้ยแต่ละ
ท่านสิริพ้นที่ไหนพอ
เอ้า ไปแล้วบอกเขาไล่หนีเต็ม
น่าจะ
พอถึงเมืองขอนแก่นแล้วจ้าน้องนาริตา
กินอะไรนะ
สิกินลูกอม เดี๋ยวค่อยกิน ไปขึ้นรถก่อนดีๆก่อนมันจะเสียบปาก ฝนตกบอก
ฝนตกมาเศร้าผมแห้ง
ฝนตกจ้าในตากนอน หลับทั้งทางเลย สุดทางเลยเครื่องบินบินเร็วไหม บินเร็วไหมคะ
เดี๋ยว
วันนี้ไปไหนนี่ ไปไหน เฮ้ยปากเจ้าหน่อย
ยังมันในซึนในสวงผม
เพิ่งตื่นนอน เอาลงเอาหมุนหมุนหมุน เอาหมุนหมุนหมุน
มาถึงขอนแก่นแล้วนะครับ
เอาหมุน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  เอาหมุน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  โอ้ยแขนไปจะพุทธแขนไปจะพุทธ
ผมเง่าคักตึง
สูงแล้วค่ะเอาหมุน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 เอาหมุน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  อ่ะ เธออย่าแกล้งข้านะ เอาถือกระเป๋า
เป็นสาวเหรอพี่น้องเอ้ย
ต่อดิ เอากระเป๋าให้ได้นะห้ามใครมาขโมยนะโอ้ย
เจี๊ยบปากสั่น
ดีนะ หมูเด้งมายังหมูเด้งน่ะ
นั่งอยู่เป็นสาวเลย ผมเด้งไปขับรถ
โอ้ยยังไงหมูเด้งน่ะ
หมูเด้งมาแล้ว ผมตกพี่น้องเอ้ยแง่ๆหมูเขาบินอ้อมพร้อมได้เบิ่งอยู่แน่น
คนมาตัวได้กรุงเทพ
อยู่ใน GPS น่ะมันบินอ้อม
นี่ตัวแห้งบอก
บินอ้อมไปบุรีรัมย์บุเด้
หรอ
ใช่
โอ้รถเข้ามาแล้วรถอีขาวเข้ามาแล้ว
นี่โอเคครับ แล้วเจอกันวันนี้ประมาณ100 คลิปนะครับผม
มา ขึ้นไปเลย
ขึ้นรถขึ้นรถ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวลงเรื่อยๆเด้อครับ
ไปข้างหลังไป ตกพี่น้องผ้าในแต่ว่าเบิงบานแต่ว่าฝนตกก่อนก็คงจะร่มไปแล้วล่ะ ปาด หลังเล็กหรือหลังใหญ่นี่ หลังเล็กหรือหลังใหญ่
ไหนห้องหนูอ่ะ
อะไรนะ
ในห้องรู้
ห้องในตาอันนั้นตาเล็กอะไรมาข้างบนน่ะห้องหนูแฮมสเตอร์เห็นไหมน่ะ <laughs> เห็นห้องในตาไหมข้างบนน่ะเล็กไหนอยู่ไหม หรืออยู่ข้างล่าง อยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างคะ
ห้องเรา
อันนั้นน่ะเหรอ อันนั้นห้องการ์ตูนนั่นน่ะ ไอ้ตาขึ้นชั้น3เหรอ ไหนอันนี้1 2 3 4ไอ้ตาขึ้นห้องไหน เอาห้องไหนคะ <laughs> ห้องนี้บอก
ไม่ใช่
อยู่ครับนอนใคร
ไม่ต้อง หนู
ฮะ
กับพ่อ
นอนกับใครนะกโตเกียว
กับพ่อ
นอนกับพ่อโอ้ย ข้างล่างให้ใครนอน
ไม่รู้
เมื่อนี้มาขอนแก่นแหละพี่น้อง มาขอนแก่นมาศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่ว่า ก็คืนนี้เป็นอุดรเพราะพรุ่งนี้จะไปงานบึงกาฬสิเพกออกงานน้ำพอนี่โตโยต้าบึงกาฬนี่เราติดตามนะเนี่ย โตโยต้าบึงกาฬนาริตะ จะไปเฝ้าพ่ออยู่หลังเวทีใช่ไหม ยังไม่ต้องขึ้นห้างหรอกเนาะ เฝ้าอยู่หลังเวทีเนาะ อย่าเปิดอย่าเปิด โอเคในต่างห้องนี้ เดี๋ยวจะบอกเขามาติดเตียงนะคะห้องน้อยๆข้างบนนะคะชั้น3นะคะเข้าได้ปะล่ะ โอ้เสียดายลงไปไม่ได้ฝนตก ฝนตกพี่น้อง โอเคพาดูบ้านแล้วปิดประตูเลย บ๊ายบายก่อนบาย
ปิดประตูเป็นพร้อม
<laughs> คุณนะ โอเคค่ะ
พอแล้วพอแล้วคร
นอนัแล้ว
บ
ถอดเกือบไหมคะ ถอดเกือบค่ะ ขาขึ้น
วิ่งเลยทีนี้
ไปเรา สวัสดีค่ะจ้าสวยก่อน จ้าสวย พักเด็กเหรอ
เสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่ได้ตาดู พี่คนสวยเห็นไหมพี่แดนเซอร์คนสวยน่ะ ซ้อมเต้นไหมคะ
ซ้อมเต้นไหมคะซ้อมเต้นไหมคะ
พักเด็กกันนะเหรอเนี่ย
เราเก่งกันนะ
อันนี้อะไรจะเต้นกันเหรอ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะคนสวย
พี่เขาสวยพี่เขาเป็นแดนเซอร์สวยนะเมื่อคืนนะ
เต้นไหมเร็วๆพี่พาเต้นพี่พาเต้น
เมื่อคืนใช่ไหมที่เขาคอมเมนต์อยู่ เดี๋ยวเกือบมาเล่นกันล่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่ปุ้ยพาเต้นเต้นไหมเต้นไหมคะ
เราทำมาคืนนี้แหละ เต้นไง
น้องนาริตะชอบเพลงอะไรคะชอบเพลงอะไรคะ
เมื่อวานเรา
ยังเขินอยู่อีกสักหน่อยก่อน
จักหน่อยจักหน่อย
อีกสักหน่อยก่อน โอเคนะครับมาถึงออฟฟิศโตเกียวมิวสิกแล้ววันนี้ก็ได้มาถึงขอนแก่นแล้วเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็คุ้นชินพื้นที่ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆอะไรน่ะ ไม่อย่างอีก
ตำไทย
ไปชมดีตำไทย เขาบอกว่าแดนเซอร์ เดี๋ยวคืนนี้ตาช่างกำลังจะมานะจะจดไว้น้ำหนักต้องคงที่ ห้ามเกิน คงที่ได้แต่ห้ามเกิน น้อยกว่าเท่านั้นห้ามเกินมาตรฐาน อะไรตำไทยเหรอนี่
ตำไทย
ป้า
นิกกี้สั่งค่ะเมื่อกี้
สั่งค่ะสั่งแน่เนาะนิกกี้ไม่มีแม่ครัวกระได
อย่ายิ้มอย่ายิ้ม
มีเชฟกระได
เมื่อกี้ก็กะเพราค่ะ
ไม่รู้ตัวเอง
เลยครับ
ก็ตามพี่ผู้
ขอโทษค่ะ
มาถึงแล้วออฟฟิศ
มาถึงแล้ว
โตเกียว
เต้นได้ไหม
เจ้าของออฟฟิศได้นี่
ออฟฟิศเจ้าของออฟฟิศตัวจริงก็ตัวจริงจริงตัวนึงกันมาได้มานั่งพี่น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปงานโตโยต้าหนองคายด้วย
ยิ้มก่อน
ยิ้มหวาน
ไหนดูฟันก่อน
ฟันไปเที่ยวหมดแล้วไม่มีฟันแล้ว ไปที่ญี่ปุ่นแล้ว เอาข่วงกันเราเข้าออกหรอข่วง
ห่วงอยู่
โอเคนะครับเดี๋ยวอัปเดตเรื่อยหนึ่งวันนี้สนุกสนานแน่นอน